ตัวนี้เรายังไม่ได้ส่งไปเพราะว่าไตรมาสที่2เนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่ 31 มีนาคม ไตรมาสแรกนั้นเรา รายงานไปแล้วตั้งแต่เราเริ่มเดือน 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนะคะ อันนั้นคือไตรมาสแรก ไตรมาสแรกนั้นผู้ตรวจราชการโดยท่านทิติประสานสอนนั้นได้มาลงพื้นที่ที่สำนักงานสาธารณการจังหวัดเชียงใหม่ของเรา โดยมีหน่วยรับการตรวจทั้ง 10 หน่วยนะคะท่านคงจะทราบแล้วนะคะ 10 หน่วยตรวจของเราก็จะมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1 ถึง 6 แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ แล้วก็จะมีกศน. มีสช.สช.ในที่นี้ตัวแทนของเราจะเป็นกลุ่ม เอกชนเนาะจะเป็นกลุ่มเอกชนนั่นคือตัวแทนของสช.ที่จะต้องมารายงานผลการมารับการตรวจราชการนะคะ แล้วก็จะมี การศึกษาพิเศษเป็นบางครั้ง แล้วก็จะมีอาชีวะนะคะ อันนี้คือไตรมาสแรกเราใช้งบประมาณไป จริงๆไตรมาสแรกนั้นเรามีการขับเคลื่อนการประชุมเพื่อรองรับการตรวจด้วยครั้งหนึ่งที่โรงแรมกรีนเล็กเนาะท่านหัวหน้ารัฐที่โรงแรมกรีนเล็กเราใช้เงินในกลุ่มตรวจนะคะไป 5,000 กว่าบาทนะคะอันนี้เป็นไตรมาส2ละไตรมาส2นี่เราเริ่มรายงานตั้งแต่วันที่1 มกราคมนะคะ จะไปสิ้นสุดในวันที่ 31 มีนาคมนี้คือไตรมาส2นะคะ แต่ตอนแรกว่านึกว่าจะสิ้นสุดละแต่วันนี้เราได้รับจดหมายน้อยมาแล้วว่าท่านผู้ตรวจจะลงพื้นที่วันที่ 28 นี้อีกเพื่อที่จะให้ cover ไตรมาส2ซึ่งจะสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม มันก็อยู่ในแผนการตรวจของท่านนั่นแหละค่ะ มันอยู่ในแผนการตรวจของท่านผู้ตรวจราชการเพื่อที่จะให้ cover ไตรมาส 2 ของท่านนะคะ สำหรับ อันนี้เป็นเรารายงานสปนะคะอันนี้เป็นแบบฟอร์มจากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณการนะคะ แล้วก็เป็นโครงการที่เราเขียนกิจกรรมขึ้น โดยที่เรายังไม่มีประเด็นการตรวจมา แต่เราสามารถที่จะเขียนเพื่อที่จะเอาเงินออกมาใช้ในการตรวจราชการนะคะ ซึ่งตอนแรกนั้นไม่มีประเด็นอะไรมาเลยที่เป็นปัญหากับกลุ่มตรวจบ้างว่ากลุ่มตรวจมีปัญหาทำงานมีปัญหาโน่นนี่นั่น ซึ่ง ขอโทษนะคะ สืบเนื่องมาจากท่านผู้ตรวจนั้นมารับหน้าที่ใหม่ในภาค 15 ของเรา ท่านก็เลยอยากจะมาแนะนำตัวเองกับผู้บริหารการศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ว่าท่านไม่มีประเด็นตรวจอะไรมาเลย แต่เราตั้งประเด็นขึ้นมาเองเพื่อที่จะให้หน่วยรับการตรวจทั้ง 10 หน่วยนั้นมาหาเรา โดยเราขออนุญาตนะคะ หน่วยรับการตรวจที่มาในครั้งนั้นเราใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นบางส่วนเนื่องจากว่า ดิฉันเนี่ยบุษบง พุฒพรหมอยู่ในกลุ่มไลน์ของสมาคมคนลาวซึ่งมีท่านอนุกูลผอ.เขตหนึ่งเป็นประธานอยู่ในนั้นเราก็กราบขอร้องท่านว่าท่านคะแล้วก็ผอ.เขตต่างๆที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของเราส่วนมากมีแต่ลาว มาจากสกลนครมาจากขอนแก่นผอ.เขต5เขต6อะไรประมาณนี้ค่ะตอนนั้นเราก็เลยได้เครดิตจากท่านผู้ตรวจทิติด้วยเพราะท่านเป็นเพื่อนกันกับคณะผอ.เขตนะคะเขาก็มาโดยที่ไม่มีประเด็นการตรวจอะไรให้เขาเลยแต่เราก็สร้างขึ้นมาเป็นเครื่องมือส่งไปหน่วยรับการตรวจแล้วเขาก็ส่งเป็นเล่มมาแล้วก็มารายงานท่านเองแล้วก็เรียนท่านผู้ตรวจอยู่ว่าในส่วนของสำนักงานสาธารณการจังหวัดนั้นเราไม่มีข้อมูลให้นะคะท่านเพราะว่าเนื่องจากผู้ตรวจหรือผู้ช่วยผู้ตรวจเองเนี่ยไม่มีประเด็นมาให้เราเลยว่าเราจะตรวจในประเด็นอะไรท่านก็บอกโอเคไม่เป็นไรผมแค่มาแนะนำตัวว่าผมมาเป็นผู้ตรวจของภาคเนี้ยนะคะตอนที่ผ่านมาในไตรมาสแรกนะคะก็โอเคก็ผ่านไปด้วยดีท่านก็ชื่นชมหน่วยรับการตรวจทุกหน่วยเขาก็รายงานได้ดีนะคะรายงานได้ดีมากเลยซึ่ง รายงานเป็นธรรมชาติมากซึ่งมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาโดยมีท่านผอ.เขตทุกเขตมาเองนะคะในการตรวจรับการตรวจไตรมาสแรกทีนี้เมื่อไตรมาส2ที่ผ่านมาที่ท่านลงพื้นที่ที่อำเภอฮอดและอำเภออมก๋อยที่ได้รับเกียรติจากท่านรองจินดาร่วมลงพื้นที่กับเราท่านทราบปัญหาดีอยู่แล้วว่าปัญหาเฉพาะหน้าของเราที่ลงรับการตรวจนั้นคือเราไม่ทราบแผนของท่านผู้ตรวจ แม้แต่จะไปด้วยกันก็ไม่ทราบว่าท่านจะไปที่ไหนบ้างอยู่ๆไปด้วยกันบอกคนขับรถของตัวเองเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งเราไปถึงอีกจุดหนึ่งแล้วก็ไปรออยู่ซึ่งท่านก็ประสบกับตัวเองมาแล้วอันนี้คือปัญหาของเราเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอความเห็นอกเห็นใจขอความอนุเคราะห์พี่น้องของเราถ้าช่วยทำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านถ้าไม่ช่วยทำก็ขอให้เป็นกำลังใจกับกลุ่มตรวจนะคะอย่าตำหนิอย่าว่าซึ่งถ้ารองจินดาไปประสบตัวเองมาแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างอันนี้เราไปจริงๆบนดอยรถเราเห็นไหมคะ จะลงเหวแหล่ไม่ลงเหวแหล่แล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้หมดว่าชีวิตเราเนี่ย มันไม่ได้สบายเหมือนกับทุกกลุ่มงานที่อยู่ในสำนักงานของเราเวลาไปเนี่ย ก็คืออย่างที่ท่านเห็นนะคะบนดอยปูนแล้วก็เห็นอยู่ด้วยกันนู่นเข้าไป16กิโลแต่ใช้ระยะเวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าจะไปถึงโรงเรียนซึ่ง ที่เราไปนะคะอันนี้คือเป็นไตรมาส2นะคะ ที่ท่านรองจินดาได้ไปรับการตรวจจากเราอันนี้ขออนุญาตนำเรียนว่าไตรมาส2ตอนแรกว่าจะส่งกลุ่มแผนละ ว่าให้ส่งสป.ต่อแต่ว่าวันนี้ได้รับจดหมายน้อยว่าวันที่28นี้ท่านจะลงพื้นที่วัดดอนจันทร์กับ วิทยาลัยเทคนิคสารภีนะคะท่านก็เมื่อวานนี้ที่ท่าน conference กับเราท่านก็หลังไมค์มาหาบุษบงว่า ช่วงวันนั้นน่ะพวกเธออยู่ไหมอยู่ไม่อยู่ฉันไม่สนใจฉันจะลงพื้นที่อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะได้รับการ cover เป็นไตรมาส2ของอยู่ในแผนท่านผู้ตรวจนะคะอันนี้ก็นำเรียนให้ทราบนะคะอันนี้เป็นไตรมาส2ก็ขอขอบพระคุณท่านรองจินดานะคะที่ร่วม เดินทางไปหัวหกก้นปิดกับเราวันนั้นอมก๋อย6องศาเนาะท่านเนาะ6องศาใครอาบน้ำไม่อาบน้ำอันนั้นเราไม่ว่านะคะแล้วก็ทีนี้เราก็ไปตามแผนที่ท่านผู้ตรวจวางไว้แล้วอยู่ๆท่านก็ขับรถหนีเราไปไหนก็ไม่รู้นะคะเราก็ไปรออยู่หน่วยรับการตรวจสุดท้ายเราก็ไปจบอยู่แม่โถไปอยู่แม่โถ ก็บอกเอาจะไป แม่แจ่มต่อซึ่งไม่อยู่ในแผนไม่อยู่ในแผนของเราเราก็เบิกเงินไปแค่2วันน้ำมันก็จะหมดแล้วมันก็จำเป็นจะต้องกลับมาสู่ที่ตั้งเนื่องจากว่ามันไม่ได้อยู่ในแผนการตรวจของเรานั่นคือแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการซึ่งมาแล้วเนี่ยไม่ได้กำหนดว่าจะต้อง ชัดเจนหรือจะต้องสเปคตรงนั้น คือการเปลี่ยนแปลงมันได้ตามความเหมาะสมนะคะอันนี้ไปจริงๆแล้วก็ขอขอบพระคุณกลุ่ม พัฒนาการศึกษาในการไปครั้งนี้นะคะหาสิ่งของสนับสนุนไปสนับสนุนเด็กนะคะเนี่ยเราไปมอบต้องเอาฟุตบอล <laughs> มีโทรศัพท์ไปใช่ไหมท่าน ขอให้เด็กถือฟุตบอล <laughs> ท่านรองจินดาก็ไปเอาฟุตบอลมาเอามาถืออันเนี้ยคือคำสั่งจากท่านศึกษาธิการจังหวัดว่าให้เด็กถือฟุตบอลหน่อยได้มาจาก อะไรอะ King Power <laughs> เนี่ยท่านผู้ตรวจบอกไม่ต้องถงต้องถือเอาลงไปเลยโรงเรียนเนี้ยเอาลงให้หมดเลยอะไรเนี่ยมันก็คือนอกเหนือการควบคุมของเราเพราะว่าเราไปกับท่านเราก็ต้องแบบ เราเป็นฝ่ายสนับสนุนนะคะเราไม่ใช่ไปสั่งท่านได้อันนี้คือการไปตรวจราชการของเราเก็บหลักฐานไว้ทุกอย่างอะค่ะทั้งวิดีโอทั้งภาพถ่ายอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราไม่ได้นำเสนอเป็นทางการแต่เราเก็บไว้รายงานสำนักงานปลัดกระทรวงในงบประมาณที่เขาจัดสรรมาให้เราอันนี้นะคะไอ้ไตรมาสแรกไตรมาส2ทำไมถึง 18,300 จริงๆเราใช้ไป 7,100 กว่าบาท 3 4 5 คนที่เราไปแต่ส่วนหนึ่งนั้นแบ่งไปให้ท่านศึกษาธิการจังหวัดกับท่านรองกิรณาแล้วก็คณะไปที่แม่ฮ่องสอนเพื่อร่วมโครงการของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการโดยมีท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการร่วมลงคาราวานด้วยนะคะอันนี้คือการรายงานไตรมาส2ซึ่งยังไม่สิ้นสุดและจะสิ้นสุดในวันที่ 28 ที่ท่านผู้ตรวจจะมานะคะขอขอบพระคุณท่านรองจินดาแล้วก็พี่น้องศึกษานิเทศทุกท่านนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กลุ่มตรวจ ถ้าใครไม่ได้มาสัมผัสกับเราจริงๆก็มันก็พูดอะไรมันก็พูดได้นั่นแหละเนาะ ถ้าได้มาสัมผัสกับเราจริงๆก็จะได้รู้ว่าปัญหาของเรามันมีตั้งแต่การประสานหน่วยงาน10หน่วยตรวจจะมาไหมลุ้นจะมาหรือเปล่าใครจะมาหัวข้ออะไรประเด็นอะไรอันนี้คือปัญหาของเรานะคะขอเพียงแค่พี่น้องเราเป็นกำลังใจให้ก็พอบางครั้งเนี่ย น้ำตามันจะไหลนะ น้ำตามันจะไหลเวลาทำงานคนพูดก็พูดไปพูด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 อยู่นั่นแหละ ถ้าไม่ช่วยทำก็ช่วยให้เป็นกำลังใจนะคะถ้าช่วยทำก็ขอกราบขอบพระคุณขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ